ตายอีกแล้ว ตุยอีกแล้วค่ะทุกคน Very good น้ำตาไหลเห็นไหม เห็นไหมน่ากลัว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมไอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพายก็จะมากับด่านพ่อมดหรือว่าแม่มดนั่นเองนะคะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเล่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พายด้วยนะคะ ขอขอกดนี่เยอะๆเลยกดไลค์เยอะๆนะคะ พี่บัวจะได้มาเล่นเกมนี้บ้าง มาค่ะเรามาเล่นกันเลย อุ้ยทุกคน สามฮะ
No.
กดดันยากเหรอ ทุกคน ตายเร็วเผลอไปกดดันยาก เฮ้ยเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เสียงมันหลอนจังเลยอ่ะ คือพายไม่เคยเล่นนะคะ อันนี้ คือเล่นครั้งแรก พี่ๆเขาน่าจะเคยเล่นกันมาแล้ว แต่น้องพายไม่เคยเล่น ทุกคนคือเรายังไม่เคยเล่น แล้วกดดันฝันร้าย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเขาไม่ได้อะไรอ่ะ ได้แล้วได้แล้ว หรือเอากดไม่ได้ทุกคน อ้าวทำไมผีมันมาไวอย่างเงี้ยอย่าวิ่งนะจ๊ะ เอาผี สองถุงเลยทุกคน หาสี่สิบแน่ ว้าย ดูกันนะคะโอ้โห วิ่งเร็วอย่างกับเดอะแฟตผีโปรวะเนี่ย เอาไม่ได้อีก โถเอ้ย เอ้ย ได้เฉย แต่ทำไมเราเดินช้าจัง คนเราเดินเฉื่อยมากเลย อุ้ยได้หนึ่งถุงจ้า มาอีกแล้วเราจะชนะไหมเนี่ยด่านฝันร้ายเลยนะทุกคน กดผิดอ่ะ เล่นใหม่ได้ไหมอ่ะ นี่แหละ โอ๊ยไม่ได้ สวยแล้วสวยแล้ว มาแล้ว อุ้ยผีน่ารักผีน่ารักใส่หัวใจไปที่ผีเลยกิมมี่นะโตนิโกดีมะที่ชิมานะกิโต ตายอีกแล้ว ตุยอีกแล้วค่ะทุกคน Very good มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกรอบนึงกันนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้พายไปกดด่านฟันลาย <laughs> เราเอาด่านปานกลางแล้วกัน เออ พอแบบพอดีพอดี ไม่ร้ายแรงจนเกินไป มา
Okay.
มาเล่นเล่นกันเลย ไม่รู้ว่ามันจะยากเกินความสามารถหรือเปล่านะคะ ยี่สิบถุง บอกบอก ว้าว ทำไมมันเดินช้าจัง ไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะ ห้องนี้ขอให้เจอสองถุง ไม่เอาถุงเดียว โอเค สองถุงก็ดี เราไม่ชอบเต้าผีเลยทุกคน ไอ้เต้าผีมันน่ารักเกินไป คือแม่มดแบบน่ารักมากเลยอะ ขอให้เจอเรื่อย ขอให้เจอเรื่อย ไม่มี ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ เย้ เอาเข้าไม่ได้อีก เจอไอ้เต้าลูกตาแล้วนะคะทุกคน ไอ้เต้าผีมาอีกแล้ว อืมกลัว ทุกคนดูเสียงมาดิ เสียงมันแบบ น่ากลัว ไอ้เต้าผีมันน่ารักเกินไป คือแม่มดแบบน่ารักมากเลยอะ น่ากลัว แต่เราพยายามจะทำให้เรามีความสุขนะคะเราจะได้ไม่กลัว
Yes.
Give me better ดีกว่า ทุกคน ห้องหายสั่นแล้ว เฮ้ย ทำไอ้นี้ก่อนนะคะภารกิจ เอา ผีวูดูอย่าเพิ่งมา โอเค วิเจอถุงแล้วนะคะทุกคน ถ้าทุกคนถามพายว่าพายชอบด่านไหนที่สุดในด่านไอก็คือพายจะตอบเลยนะว่า ดิฉันชอบด่านไอผีชาลี เพราะว่ามันหนุกอะ มันแบบมีให้แบบปรุงยาแล้วก็ปิดตาผีฉะนั้นคือแบบเราแบบได้เปรียบมากเลย ใช่คือดี ไม่แต่ถามว่าด่านนี้พายชอบไหมก็ ห้าสิบห้าสิบ ชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะคะเพราะว่าที่ไม่ชอบหนักเลยก็คือมันเดินเฉยไป วิ่งมันบอกให้วิ่งมันบอกให้วิ่งมันบอกให้วิ่ง วิ่ง ตาย ไอ้เต้าผีมันน่ารักเกินไป น้ำตาไหลเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย หัวร้อน อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย งง โธ่ทุกคน อะไรกันครับเนี่ยความจำเต็ม อะไรกันครับเนี่ยความจำเต็มค่ะ สรุปก็ ภารกิจเราไม่สำเร็จแต่ไม่เป็นไร ความจำเต็มเราค่อยเล่นอีกเกมนึง
Okay.
งั้นสำหรับวันนี้พายขอลาไปก่อนนะทุกคนคือเสียดายมากเลยอะเล่นเล่นอยู่ความจำเต็มเกือบภารกิจจะโอเคแล้วทุกคน งั้นพายขอลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวพายไปไอ้นี้ก่อนไปล้างไปล้างเครื่องก่อนนะคะเดี๋ยวมาถ่ายอีกนะบ๊ายบาย